ไม่ได้มันต่ำไปลูก อ่ะ ลองนั่งดูสิ
ผู้ใหญ่ต้องนั่งแบบนี้เหรอ
ณิชานั่งเก้าอี้ดูสิ
ไว้ ให้เด็ก
โอเค พอดีไหม
พอดี
ไว้นั่งกินข้าวใช่ไหมลูก